โอ้ยผมเวียนหัวมาก ซึ่งขอยืนยันตรงนี้ว่ากิ๊กเนี่ยกิ๊กใหม่เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีแน่ๆไม่มีชัวร์ๆนะครับแล้วก็อันนั้นที่อยู่ใน Twitter อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครใคร โพสต์เข้ามานะอืมเรื่องเที่ยวนี่ก็ก็คือยังเที่ยวอยู่เที่ยวเที่ยวบ่อย แล้วก็คือไม่ไม่ถึงกับขั้นไปติดโคโยตี้นะครับแต่ว่าเออมันสนุก มันสนุกก็จะต้องแบบโอ้ไปเต็มไปหมดอะไรเงี้ยคือแบบแต่ว่าไม่มีติดเป็นคนๆนะไม่มี
ไม่มีพันธะผูกพันกับใครเลยตอนนี้
ไม่มี เขาก็คงไม่อยากมีพันธะกับเราด้วยครับ
กับภรรยาตอนนี้ยังติดต่อกันอยู่ไหมอะคะ
ติดต่อครับเมื่อเมื่อวานนี้เขาก็โทรมา ให้ลูกมาสวัสดีคุณพ่อวันพ่อ ครับก็อยู่กับคนละบ้านเท่านั้นเองอืมก็เคยถามเหมือนกันนะบอกว่าคือคือตัวตัวเขาเองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแสดงออกไม่ถามไม่พูด แต่ว่าก็เคยถามเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงน้อยใจบ้างเหมือนกันเวลาที่แบบว่าเราเรา เอ่อพาเพื่อนมาบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาอะไรมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นอืม ก็น่าน่าจะดีขึ้นนะครับผมว่ามันคงจะต้องใช้เวลาหน่อยกับการที่เราต้อง เอ่อปรับปรุงตัวเสร็จแล้วก็ ไปหาเขา ไปไปหาเขาให้บ่อย ทำทำไปสร้างความสัมพันธ์ให้มันให้มันดีกว่าเดิม เพราะว่าในการกลับมาเนี่ยมันก็คงจะต้องสร้างความสัมพันธ์สร้างความผูกพันกันใหม่เพื่อที่จะให้เขากลับมาไม่งั้นเขาก็คงไม่กลับ ความหวังก็ ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่แต่ว่าเอ่อ อันนี้มันก็ต้องอย่างที่บอกก็คือแล้วแต่ ความกรุณาของผู้ใหญ่นะครับที่จะต้องเอ่อ ดูดูดูความประพฤติของเรา นะครับถ้าถ้าถ้าท่านผู้ใหญ่แกดูแล้วเออความประพฤติเราดีขึ้น ผมว่าก็ก็ผู้ใหญ่ก็น่าจะให้โอกาสเราอีกครั้งเออตอนนี้ก็ก็ก็การันตีได้ว่ามัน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 ผ่านพ้นไปแล้ว
ในฐานะ
นะฮะไอสิ่งที่เราสับสนสิ่งที่ที่เราเครียดแล้วก็มันมาทำตัวเองเละเทะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันผ่านไปแล้วมันจบละผมก็คงจะใช้ชีวิตแบบคนปกติที่ดูแลตัวเอง ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีแล้วล่ะครับเพราะว่าอันนี้มันแรงสุดละในชีวิตนะฮะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของครอบครัวเลยอ่ะเป็นระระดับครอบครัวอันนี้อ่ะคือหนักที่สุดก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนอกจากว่าเออถ้าปีหน้าเป็นเกย์เนี่ยอาจจะมี อาจจะอาจจะเป็นข่าวได้อีกเออก็ไม่ว่าอะไรนะฮะคุณแม่ก็ให้ตัดสินใจเองคือแกก็มาหาแล้วแกก็บอกว่าก็คิดเองก็แล้วกันลูกลูกโตแล้วลูกก็คิดเองตอนนี้เริ่มที่จะต้องใช้เงินเก็บที่เรามีแต่คือตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยคือควักจากจากเงินเก็บทั้งหมดแล้วแล้วคาดว่าถ้ามกราคมกุมภามีนาหรือปีหน้าเนี่ยถ้าไม่มีไม่มีงานเนี่ย อีกสัก สามสี่ เดือนเนี่ยต้องมีการขายของกินกันแล้ว คนอาจจะมองว่าเฮ้ยเบื่อแล้วใช่ไหมเพราะว่าคุณอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้ววงการเนี่ยก็เลยมองว่าเป็นอย่างนั้นแต่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่ คือเราไม่ได้เบื่อแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันมีปัญหามันก็ทำให้เราพูดตรงๆว่าเป็นคนวิ่งหนีปัญหาซึ่งไม่ไม่สมควรเลย วิ่งหนีปัญหาตลอดซึ่ง มันต้องแก้ปัญหาดีกว่าถ้ามัวแต่มาวิ่งหนีปัญหาเนี่ยปัญหามันก็ยิ่งสุมเข้ามาอีก เออไม่
ขณะที่ยังดื่มอยู่ด้วยเลย
ไม่ไม่รุนแรงมากฮะเพราะว่าถ้าถึงขั้นรุนแรงเนี่ยมันจะต้องต้องฉีดอินซูลินกันแล้ว
ไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงไม่ถึงก็กลัวเหมือนกันฮะก็เลยก็เนี่ยก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องกลับมาคอยดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองคือตื่นมาก็ต้องแบบว่าตรวจน้ำตาลกินวิตามินกินสมุนไพรอะไรนี่เยอะแยะไปหมดมันยังทำงานอยู่นะฮะยังยังไม่ยังไม่ได้ตายไปยังตับยังไม่ตายทั้งหมดยังยังทำงานอยู่
ใจร้าย
มี
โรคอื่นนะฮะโรคอื่นก็
แทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นงูสวัสด์
อ๋อ
แต่หายแล้ว แล้วก็ไม่มีแล้วฮะก็มีโรคเดียว
หมายถึงว่า อบรมให้เขาในในฐานะพ่อ
อ๋อในฐานะพ่อจะ
พ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจะอบรมยังไงในเมื่อคุณ
สั่งสอนลูกอะไรยังไง
เออ
แยกกันอยู่อย่างเงี้ย
ก็คงจะได้คุยกันเวลาไปหาก็คงได้คุยกับเขา คงได้คุยกับเขาคงอาจจะ พาเขา มาเข้าโรงเรียนในกรุงเทพอะไรอย่างนี้แล้วก็
แม่เขายอมไหมให้มาอยู่กับเรา
ก็กลับ สงสัยจะยาก เขาหวง
เราอยากให้มาอยู่กับเราไหม
ยาก ผมอยากให้ลูกมาอยู่กับผม
บอกเขาไหมคะบอกเขาไหมคะ
จะมีไปง้อไหมเพื่อเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อลูกเลยเอาแม่กับลูกมาอยู่กับเราได้ไหม
ได้ ผมก็ไปผมก็ไปก็คือขับขับรถไปหาเขาอย่างเงี้ย ก็ไปก็เจอลูกเจอกันก็ก็แต่ก็ถามว่ากลับไหม ยังอ่ะยังไม่กลับสักพักหนึ่งก่อน
รู้สึกว่าตัวเองเป็นสามีหรือเป็นคุณพ่อแบบไหนคะ
เป็นสามีที่ หลงระเริงเกินไปมั้ง แล้วก็เป็นพ่อถามว่าความเป็นพ่อเนี่ย ไอการที่เรา ให้เงินเลี้ยงดูเนี่ยมันมันไม่พอ เราก็ยังเป็นพ่อที่ไม่สมบูรณ์อ่ะ มันคือมันมันต้องให้ความรักให้ความอบอุ่นเขาด้วยแต่ว่าการที่เราแค่ให้แต่เงินเนี่ยมันยังไม่ถือว่าเป็นคุณพ่อที่ดี ความห่างเนี่ยมันก็ยังมีการโทรศัพท์การโทรศัพท์การอะไรอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็คงจะไม่ ไม่ห่างไปกว่านี้แล้วอ่ะเพราะนี่มันก็ห่างพอสมควรอยู่แล้วเนี่ยคือตอนนี้คือผมช่วงที่ผมว่างงานเนี่ยผมก็คืออีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็คงต้องไปไปแล้วล่ะก็คงไปไปเยี่ยมลูกไปหาลูกแล้วล่ะ
ว่าไงไม่ไปอยู่
แล้วก็ แม่เองอ่ะเขาก็น่ารักคือแม่เขาก็จะให้ชี้ให้ลูกดูในโทรทัศน์ชี้ให้ลูกดูในหนังสือพิมพ์ตลอดก็คือจะบอกว่าพ่อพ่อ ลูกทุกวันนี้ลูกก็ก็รู้เขาก็เห็นเพราะว่าตอนก่อนที่จะแยกกันอยู่เนี่ยคือลูกก็เรียกพ่อแล้ว ก็ติดติดติดพ่อเหมือนกันถ้าพ่อถ้าพ่ออุ้มเนี่ยเขาจะชอบเพราะว่าเหมือนกับ มัน ผู้ชายกับผู้ชายมันเล่นกันนะมันจะสนุกกว่าทุกคนเนี่ย ในชีวิตต้องมีปัญหาปัญหามันต้องเกิดขึ้นสักปัญหาหนึ่งอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ว่า อย่า อย่าวิ่งหนีปัญหานะครับออกมาเผชิญกับปัญหาสู้กับมันคิดกับมัน ทุกปัญหามีทางออกนะครับ ก็ฝาก ฝากแหม พูดแล้วกระดากปาก ไม่คือจริงๆเวลาถ้าอยู่ด้วยกันผมจะเรียกแฟนว่าที่รักตลอดเวลา <coughs> ที่รักก็ฝากดูแลลูกด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ เออ ไม่รู้สิก็ดูแลลูกด้วยดูแลตัวเองด้วยนะ ยาไอ ยาไทรอยด์หมดหรือยังอ่ะ จะเข้ามาเอาหรือให้เขาส่งไปให้ก็ได้ แค่นี้แหละ
ไม่พูดอีกหน่อยมันร้องไห้แน่ <laughs> พูดถึงลูกด้วยแล้ว เสร็จแน่
ลูกด้วยลูกด้วย
ลูกฟังไม่รู้เรื่อง
นิดนึง
เผื่อมันดูโทรทัศน์อยู่
น้องแอร์บัสอ่ะ
แอร์บัสอ่ะ
อ๋อ บัสครับทำอะไรลูกกินข้าวยัง มาแล้ว
สงสารกันแล้ว